สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิให้มาเบิ่งต้นไม้ อันนี้ต้นหางนกยูงค่ะ อันนี้คือต้นหางนกยูง ต้นหางนกยูง เด็กน้อยกำลังมาเข้าห้องสมุด สิเปรียบเทียบต้นหางนกยูง เปรียบเทียบคือคนเฮาไหมคะ คือคนเฮา ส่วนปลายรากนี่ค่ะ รากนี่คือฐานของครอบครัวเด้อค่ะ อันนี้รากต้นไม้เป็นฐานของครอบครัว ฐานครอบครัวใดที่มั่นคงถาวรก็จะดีค่ะ อันนี้คือเป็นฐาน อันนี้เปรียบเทียบคือพ่อกับแม่ พ่อกับแม่สิเป็นฮาก ฮากหยั่ง ฮากหยั่งให้ลูก เพื่อจะให้ลูกมีชีวิตเติบโตไป แล้วซึ่งขึ้นมาก็ลำโตนี่ค่ะ ปึ๊บ แตกกิ่งก้านสาขาไปก็คือเป็นลูก เป็นลูกค่ะ อันนี้คือลูก แตกกิ่งก้านสา ลูกผู้นี้ ลูกผู้นี้ แตกไป แตกไปค่ะ แตกลูกออกมาแล้วก็แต่งงานก็สิแตกสาขาออกไปเด้อค่ะ แตกสาขาออกไปสู่ครอบครัว แต่พ่อแม่ก็คือเป็นคนคือเก่า แล้วก็กลับมาไปสู่โคนต้น โคนต้นก็คือพ่อกับแม่ค่ะ พ่อกับแม่ก็คือฮากต้นไม้ เพื่อจะบังคับประคองครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญ ประคับประคองชี้แนะแนวทางมาลูก ต้องเดินในสังคมคุณงามความดี ต้องเป็นคนดีของสังคม เป็นพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นี่ค่ะคือต้นไม้ ถ้าเฮาบ่มีฮาก เปรียบเทียบว่าถ้าเฮาบ่มีฮาก เปรียบเทียบเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเฮาบ่มีพ่อมีแม่ เฮาก็บ่ได้เกิดมาเลยค่ะ เฮาบ่ได้เกิดมา สรุปแล้วคือหนึ่งที่แม่น้อยสิเว้า